ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้ผมจะเป็นการ Battle ระหว่างของใหม่กันอีกแล้ว เป็น Neo Nectar นะผม ไม่ใช่สายอาชาแน่นอน เป็นสาย Musketeer นะครับ เป็นอะไรนะไอตัวหลักก็ชื่อ Cecilia
Cecilia
ที่มันออก stride มาให้นะครับแล้วหงาย stride ให้น้องๆเขาดูหน่อย เป็นนะ stride Cecilia นะครับผมนะโอเค
สวยงาม
แล้วก็ Nubatama อีกแล้วนะครับนะจะเล่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับ แล้วมันชอบจังเลยนะครับ PBP โอเคอะเล่นไปนะครับ
ก็คนมันติดใจแม่
คนติดใจด้วย หลอยดีฮะ
ใช่แล้ว
ถ้าโหถ้าเกิด Nubatama วันหนึ่งได้เป็นแชมป์ขึ้นมาแล้วมันมีของเท่านี้นะ <laughs> พีกอะ
อยากจะงานแข่งก็จะเอานูบาไปลง
เกินไป สู้ยากนะ
หมายถึงกูสู้เขายากใช่ไหม
มาเริ่มไปแล้วนะครับนะ
ไปโดนเขาตบดิ้นตายประมาณนี้
ใช่ นะครับเห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรครับตอนนี้
ไอเต่าครับ
จัดกล่องให้มันอยู่ครับ
โรงงานนรก
เต่าสุดเลย
โรงงานนรก
ทำโรงงานนรกกันอยู่
สองเองสองหรือสามป่ะสามป่ะ
น่าจะสาม
ใช่จะสั่ง ใช้สีเหลืองทำไมเปลี่ยนสีก็จบเรื่องแล้ว
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีไปทอยใหม่
เป็นสีเป็นสี
อ่ะห้าเลยกูเพิ่มเยอะ
โอเค
เทิร์นจั่ว ไลท์
เปิดโรงงานนรกกันอยู่ช่วงนี้
อะไร
11
ตัดหนึ่งนี่
ผ่านแล้ว
ตามมาหนึ่ง
ครับ
ลาย
อ่ะตีแวน
เสือ
ไม่กล้า
กูนั่งคุยกันอยู่สองคน
เช็ค ที่อ่ะ คือจะเริ่มโซ่ ผ่านละ
นะ เล่นกันตั้งแต่ต้นเกมดูดิ ว่ารอบนี้จะสับเรื่อยๆได้ไหม
หนึ่ง
หนักหน่วงมาก นะกลุ่มนักบอลที่เราดูอยู่นะ ซื้อขายกันหนักหน่วงเนาะ
หนักหน่วง
16วัน
ไม่กล้า
พลัง
เดี๋ยวก็ทำโรงงานนรกกันอยู่นะครับดูเขาแข่งกันไปพลางๆนะครับไม่รู้จะอธิบายไงครับมองไม่เห็นครับจัด
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โปเตโต้ใช่ไหม
เด็กอยู่
ไป
ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม
ไม่รู้
เหนื่อย
เอส
อะไรมีสิทธิ์แล้วนั่งขำ
เล่น
ไอ
ทำไม
ไป
คนมาสายนั่งเล่นไปเลย
แน่นอน
What the fuck
ใส่ไหนวะ
ดีกว่าไม่มา
อ๋อมันเรียกฟรีได้เลยปะวะใช่ปะ
โอ้โหดีกว่าไม่มาโอ้โห พนม
สแตน
เพราะหนุ่มผมยาว
สกิลสแตนนี่คืออะไร
ตัด
ปัด เปิดดิ
ตัดไม้
ทำลายป่า
สกิลอะไรวะ
เอา <laughs> ลืมเองด้วย
โอ้
บาร์หนึ่งรีไทายสอง ห้าหนึ่ง
คือทำสวดมนต์เหรอวะ
หกห้า
พอลงสองอ่ะ
คอสาม
อ๋อ
อ๋อเสีย2เพื่อคอ3โอ้โห เป็นอะไรที่ล้ำลึกมาก นึกว่าทะเล
อืม
โอเค
คืออะไร
นั่น
ลึกไง
อ๋อ
ต้องตัดแล้วเนี่ย อ่ะ เกียร์สองไม่ใช้
ตัวสองหายไป คิวเปิด โอ้
ว่าถ้ามีตัวที่แบบว่าบวกพลังตามการสับเด็กมีกระหน่ำสัตว์
มีนี่ มีปะ
มีแต่ไม่ได้ใส่ไอ้มีใส่ดิต้องใส่แต่
มีแต่ไม่ได้ใส่
แต่ว่ามันไม่นับไงถ้ามันบวกเรื่อยๆอะโอเคอยู่บวกครั้งเดียว
ไม่ขึ้น โอ้ถ้าบวกเรื่อยๆนี่มันสับไปอีก 3-4 ครั้ง 1 2 3 4 ขยันหน่อยนี่ขึ้นแสนแน่นอน
ไม่ใช่หมายถึงต่อครั้งหนึ่ง
ขยันสับ
ครั้งหนึ่งไงในการ
15
ขยันหน่อยนี่ขึ้นแสนแน่นอนอ่ะตัวนั้นอ่ะ เห็นตอนหนึ่งครั้งกับการสับเหมือนบูโน่นะ
อืม
อันนั้นได้เห็นแล้วครั้งหนึ่ง
เกินไป
25
โอกาส
สแตน พลัง
เอาไว้
ตีไม่เข้า11
ไม่เล่นเด็กนะเหรอสองล้วน
ยัง
นะ
สอง
เล่นเขาก็ตายอ่ะเอาตรงๆ
เออ
เออ มีบลัฟมีบลัฟ
มีรับ
ไม่ได้มีบัฟเรื่องจริง
มา เขาอาจจะไม่ตายก็ได้
อืม
เขาใช้ break ride limit break
รีบเบรกพวกเนี้ย
เฮ้ยสับแล้วไม่บวกพลังไม่ต้องสับเยอะขนาดนั้นก็ได้ <laughs> สับจังเลย
ไม่
อ๋อ
อันนี้อยู่
โอเคนึกว่าจะบวกพลังเหมือนเขา
เปล่าเปล่า ไม่ใช่
2,000
อืม
ยังไง
12 วัน28
นั่นไง มาสองใบเลย
16 วัน ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โดนเสือป่าแทมเข้าไป
ขึ้นมือ
โดนบายด้วย นะครับเพิ่งกลับมาภาคได้นะครับเพิ่งทำลงปิดโรงงานนรก
อ่าฮะ
อ่ะ กิน2เนาะ ดีท้าย2เปิด5โอเคคอ3โอ้ ได้หมุนอีกยาวๆครับยาวไปยาวไป
วนไปเรื่อยวน
กูไม่ตัด
ไปเรื่อยไปเปื่อยเสร็จเมื่อไหร่บอก
ปี๊ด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 
ไปเรื่อยไปเปื่อยตอนนี้ ยาว
เห็นตัวแล้วยาวไป
โอ้โหแย่จริงเลย
แย่เนี่ย
ตัวตัดมันหายอ่ะ
กันไกลไงตัวตัด
เออ แล้วแต่
ยาวไปครับปี๊ดปี๊ด
ไม่ตัด
ไม่ตัดด้วยเริ่มเซ็งแล้ว
มันไม่ใช่สแตนแล้วเว้ย
ใช่ลงก่อนไง
เดี๋ยวก่อนดีทำมี step เออเขามี step เขาอยู่
หมุนไปครับยาวไปครับวันนี้นะครับโอ้ยาวไปครับผม
เดี๋ยวนี้มาสอง art เลยวะเนี่ย
2 อาร์ต8ใบไม่ใช่2อาร์ตก็แต่ได้แค่4 นะ
อ่า ความสวยงาม
ใช่ เลือกไม่ได้
อืม
ไอ้นั่นต่อไอ้นั่นก่อนกินข้าวเว้ยไอ้นี่หลังกินข้าวเสร็จอ้วนเลย
อ๋อ
อืม
ขอ 15,000 หมื่นเฮ่
โอกาสโอกาส
25
โอกาส
แฟนพอ
เอาไป
17
เจ็ด
21
เอาไปได้ ไป
อืม
ตี
ยิวนะครับผม แหมไม่ธรรมดาจริง
นั่น
ไม่ธรรมดาจริงครับดูจากรูปการมือตอนนี้แล้วไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มือกี่ใบอ่ะ
1 2 3 4อันนี้ดอก
อ้าว
<laughs>
โดนไปหนึ่งตุบ
2 4 6 6ไว้
เอาซะอึ้มเลย จะนับทำไมวะเมื่อกี้
นี่ทางนี้เขากะให้มือตัวเองน้อยกว่าแล้ว
อ๋อ จะหลอย
ทิ้ง
จะหลอยจะหลอย
ไป
อ้าว
มือด้วยสองใบขอหยิบหน่อย
ขอมือเธอหน่อย
มันต้องห้ามกี่ใบปะ
ตัวไหนตัวไหน
สี่ใบหรือมากกว่า อันนี้สามใบ
นี่ทางนี้นี่นับหลุมนี่คือยังไงฮะ
นะ
ไว้เผื่อรีเจียนเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่นับว่ามีเพื่อนที่ตายแล้วกี่ตัว
บวกสามบวกสาม
บวก 6,000 เนี่ย3 ครั้ง
เออ ก็บวกทีละสามครั้งอ่ะ ไป
ขอ 12,000
จัดไป
มือเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวสองใบ
เหลือ2 ใบเว้ยมือเหลือ2 ใบแล้วเว้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เห็น 6 เห็นข้างละ
บวก 12
12,000
โอ้
อ่ะแวนตีกันเลยเนี่ย 21,000 28,000 โอกาส
เอาเขาไม่อยู่จริงๆคนนี้
ชิงตาย ไม่มีอะไรเนี่ยทิ้งตาย
ไม่มีอะไรก็มาแล้วไปต่อไป
โอเค ก็จบแล้วผมการต่อสู้ระหว่าง Neo Nectar
ครับ
Musketeer
อ่าฮะ
กับ Nubatama เป็น clan รองที่เอาเขาไม่อยู่จริงๆไม่ได้เด็กนะคนเล่น ครับผมนะก็สนุกสนานครับวันนี้นะก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับฝากเพจเราช่องเราไว้กับ Fight Thailand Channel จะมีคลิป Battle มันๆอย่างนี้เลยแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR ไม่กับภาษาชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของพวกเราสวัสดีครับ